ก็ไม่รู้ทำไมเธอทำให้ฉันกังวลใจ เราจะรักกันได้ไหม แค่มันวนอยู่เรื่อยไป
คิดวนๆไม่ตกไม่ตลกเพราะคิดไม่ออก ออกจากเขาวงกตจะง่ายสักกว่าไม่อยากจะบอก
ถ้าฉันไม่เหมือนที่เห็น
เธอจะว่าไง
หากฉันใจร้ายและไม่น่ารัก เธอจะรักได้ไหม เธอจะรักเปล่า รักได้จริงเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นแบบที่เห็น ฉันคงเสียใจ หากฉันต้องเริ่มใหม่ แค่ฉันยังเป็นฉันเธอจะรักได้ไหมคนดี
บางครั้งก็ติดตลกพูดจาห้วนๆไม่เหมือนใครเขาชอบใส่เสื้อยืดเกงยีนไม่ใส่กระโปรงโอเคป่ะ
บางครั้งอาจจะบางร้ายทำอะไรที่ต้องก้าวร้าวอาจสู้สักหนึ่งราว
ไอ้นี่ค่ะ
หากฉันใจร้ายและไม่น่ารัก เธอจะรักได้ไหม เธอจะรักเปล่า รักได้จริงเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นแบบที่เห็น ฉันคงเสียใจ หากฉันต้องเริ่มใหม่ แค่ฉันยังเป็นฉันเธอจะรักได้ไหมคนดี ไม่อยากให้เธอไปอยู่ด้วยกันต่อได้ไหม จากเธอยังไม่ได้หมดใจ เพราะฉันน่ะจริงใจและรักแค่เธอ เธอนั่นแหละจะรักได้ไหม เธอจะรักเปล่า รักได้จริงเปล่า เธอจะรักเปล่า รักได้จริ
เปล่า เธอจะรักเปล่า รักได้จริงเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นแบบที่เห็น ฉันคงเสียใจ หากฉันต้องเริ่มใหม่ แค่ฉันที่เป็นฉันเธอจะรักได้ไหมคนดี เธอจะรักเปล่า รักได้จริงเปล่า เธอจะรักเธอจะรักหรือเปล่าคะถ้าไม่ได้เป็นแบบที่เห็น ฉันคงเสียใจ หากฉันต้องเริ่มใหม่ แค่ฉันที่เป็นฉันเธอจะรักได้ไหมคนดี
สวัสดีค่ะ พวกเรา GPS ค่ะ
GPS ค่ะ
โหบอกเลยว่าตื่นเต้นมากจริง
มากค่ะมาก ก็อ่ะก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว
ขอเริ่ม
เริ่มตามตัวอักษรกันเลยแล้วกันค่ะ
อ่าได้
ๆก็คือที่มาของวง GPS นะคะ มาจากชื่อจริงของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะตัว G กันจี้กันตลัดค่ะ
ค่ะนี่ตัว P ค่ะโอทีพัชรดาค่ะ
ค่ะตัว S ค่ะแซนดี้ศรีวานันท์ค่
เ
เ
ะ
อ
อ
ก็พวกเรา GPS มาที่ The Mall Life Store บางกะปิเนี่ย ตื่นเต้นมาก
ใช
ลุคให่ม่โฉมใหม่ กว้างกว่าเดิม สว่างกว่าเดิม
สดใสกว่าเดิม
ใช่ก็คือมา
ลบภาพจำเดิมเลย
เมื่อไม่กี่วันก่อนตกใจถึงกับโหตะลึงแบบหลงแบบโหที่นี่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
มา survey ซื้อของ
ใช
มา
หรืออะไรคะ
่
survey มาซื้อของมาซื้อของ
อ๋อ มาซื้อของมากินข้าว
มาซื้อของใช
ร้านข้าวคือมีทั้งข้างบนและข้างล่างบอกเลย
่
ใช่
ว่า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ
มีเยอะมากมายมากๆให้ได้เลือกเลยค่ะมีหลายเขาเรียกอะไรหลายประเภทมาก
ใช่
ใช่
แล้วก็เป็น pet friendly ด้วยนะคะใครเป็นทาสหมาทาสแมวนำน้องๆมาได้
ๆอ่าใช่
มาคุยกับนกแก้วตรงนี้ก็ได้นะ
เมื่อกี้ไปคุยมาแล้ว
ใช่เมื่อกี้ก็เขาส่งเสียงอยู่
คือเรามาเช้าเกินน้องมาอย่างนี้แบบว่าน้องบอกน้องหนูขอนอนก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงหนูทำงานน้องบอกเดี๋ยวก่อน
อ่า
ไม่ส่งไปแล้วน้องก็มองหน้า
บูลลี่น้องเหรอ
นั่นภาษานกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอเค
มาเราจบไปกับเพลงเมื่อกี้นะคะ คือเพลง You Sure
ยูชัวร์ค่ะ
รักได้เปล่าของ GPS
ซึ่งก็เป็นซิงเกิลแรกของพวก
ซิงเกิลใช
ใช่
เราด้วย
่ค่ะ
หลังจากที่พวกเราเดบิวต์มาทั้งหมด 3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นวงหน้าใหม่นิดนึง ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นชินก็ขอฝากพวกเรา GPS ไว้ด้วย
ฝากด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มาแค่นี้อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
แบบ เอากลับลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รีบจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้ เพราะเดอะมอลล์วันนี้เปิดใหม่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์เปิดใหม่ เราก็ต้องมาพร้อมเพลงใหม่ๆมากมาย
อ่า
เมื่อกี้เป็นเพลงตั้งคำถามไปแล้ว
อืม
ขอเพลงที่สองอยากได้เศร้าๆซึ้งๆปาดน้ำตา
ตอนนี้
คนฟังนี่คือร้องไห้ พี่เขาต้องยืนร้องไห้น้ำตาไหลอ่ะ
ปัดน้ำตาแต่ให้กำลังใจอยู่นะอ่า
ไปเราไปเตรียมพบกับเพลงที่สองกันนะคะ กับเพลงเรื่องแค่นี้ค่ะ
ในวันที่พายุฝนปกคลุมทั่วกัน และความทรงจำที่ยังชัดเจน สิ่งของของเธอและฉัน รูปถ่ายเพลงทุกเพลง ที่เธอชอบฟัง ยังเก็บเอาไว้ ถึงแม้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้ เก็บทุกความทรงจำที่มี ไม่ให้หายไป ไม่มีอีกแล้ว คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยซับน้ำตาเวลาอ่อนไหว คอยรับฟังเวลาทุกข์ใจ ในวันที่ฉันนั้นไม่เหลือใคร ต่อจากนี้ ถ้าล้มแล้วฉันต้องลุกให้ไหว คอยบอกกับตัวเองเรื่องแค่นี้ต้องสู้ให้ไหว อีกไม่นานก็ผ่านพ้นไป แล้ว เรื่องแค่นี้ เอง ต่อให้จะผ่านพ้นไป อีกนานเท่าไร จากนี้ ที่ที่เป็นของเธอก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะฉันนั้นยังเก็บเอาไว้ ถึงแม้ว่าเธอไม่อยู่ตรงนี้ เก็บทุกความทรงจำที่มี ไม่ให้หายไป ไม่มีอีกแล้ว คนที่เคยห่วงใย คนที่เคยซับน้ำตาเวลาอ่อนไหว คอยรับฟังเวลาทุกข์ใจ ในวันที่ฉันนั้นไม่เหลือใคร
ต่อจากนี้ ถ้าล้มแล้วฉันต้องลุกให้ไหว คอยบอกกับตัวเองเรื่องแค่นี้ต้องสู้ให้ไหว อีกไม่นานก็ผ่านพ้นไป แล้ว เรื่องแค่นี้เอง
จบไปแล้วก็เพลงเรื่องแค่นี้นะคะ
ช้าๆซึ้งๆนะคะ
มันเป็นเพลงเศร้าแต่ไม่เศร้านะ
มันเศร้า
เพราะว่า
มันเป็นเพลงให้กำลังใจนะคะเพลงนี้
เศร้าแต่ไม่เศร้าแต่มัน
เรื่องแค่นี้เอง
ใช่
แค่นี้เอง
สุดท้ายเราก็จะผ่านมันไปได้แน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าล้มกี่ครั้งเราก็จะลุกให้ไหวไม่เป็นไรนะค่ะ
ใช อุ๊ยเป็นอะไร
อ๋อล้ม
อ๋อล้มแล้วต้องลุกให้ไหว
ล้มต้องลุกให้ไหว
รับไม่ทันเลย
แป๊บนะ คือเมื่อกี้ล้มแล้วรับไม่ทัน
รับไม่ทัน
คิดว่าล้มจริง <laughs> คิดว่าล้มจริงเมื่อกี้ตกใจ
คือตอนแรกคุยกันว่าท่อนแบบล้มแล้วลุกเนี่ยต้องล้มนะ ยังไงนะโอทีหนึ่งสองสาม
เออต้องล้มค่ะต้อง อ๋ออ๋อ อารมณ์สวย
แล้วค่อยลุก
เริ่มจะลุกไม่ได้จริงๆแล้ว
<laughs> เจ็บเข่าหนึ่งค่ะ
ใช่ คือเมื่อกี้เขาแตกแล้วนะตุกพื้นแดงๆก็คือเนี่ยเลือด
นั่นเลือดสาด
เลือดเราอ๋อไม่ใช่
ปูดยังแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเรามีแผลที่นี่ก็มีทั้งร้านขายยาวัตสันและอะไร
มีค่ะ ใช่
อ่า
มากมาย
ครบถ้วนทุกอย่างค่ะพูดเลย
ใช่ค่ะถ้าเราเจ็บใจปวดใจเราต้องอะไรซื้อของกิน
ใช่ โอ้
ที่นี่นะคะทุกชั้นมีบูธขนมของหวานมากมาย
ของกินเยียวยาได้เสมอ ใช
แล้วก็มีพวกของนำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยร้านญี่ปุ่นต่างๆนานานะคะนี่หลังเราตรงนี้เลยของกิน
่ ใช่ น่าทาน มีของกินตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะใครนั่งเสร็จใครชมเสร็จนะคะหิวข้าวก็ไปเลยฮะกิน
อะไรนะ
อาหารใช
ได้
ไอ้นี่ด้วยอะไรที่เมื่อกี้ญี่ปุ่นดองน้องอะไรนะ
่ อ๋อมีดองกี้ด้วยเออ
ดองกี้ดองกี้ด้วยใช่ ดองกี้มอ
ดองกี้มอ
เรียกใช่ปะ
ไม่รู้แต่เมื่อเช้าฉันกินเยอะมากฉันเดินตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง
แย่อย่าบอกเขา
รู้หมดโถ
ใช่ก็ที่นี่เป็นที่รวมไม่ว่าจะเป็นของกิน entertainment ต่างๆแล้วก็มีโชว์ยาวตลอดหลายวันนี้ด้วย
<laughs> อ่า ใช
บอกเลยว่า GPS ไม่ได้มาแค่วงเดียว
่ แน่นอน
มีงานทุกวัน
ศิลปินอีกหลายท่านเลยนะคะ
อยู่บ้านเหงาๆก็
มาแวะมาที่นี่ได้เลยนะคะมี
ไม่เหงาก็มาได้ค่ะไม่เหงาก็มาได้
ไม่เหงา
อ๋อเหงาก็มาได้นะคะ
<laughs> ไม่จำเป็นต้องเหงานะคะแวะมาได้เสมอเพราะมีหลายอย่างให้ทุกคนได้เที่ยวชม
ขายของอะขายของมากเลยอะ
เออนั่นสิเรามาคุยกัน
อ๋อไม่คือเราอะมาเที่ยวจริงเรามา
เราอยากขาย
survey จริงเรามากินจริง
ใช่ ใช่
เออ
เราไปมาหมดแล้วค่ะเพราะว่า
หลงทาง
โอ้ย <laughs> จริงๆ GPS แปล
ที่วง GPS นะ
ใช่
ว่า
แต่
แต่หลงทุกที่ GPS สำหรับพวกเราว่าหลงทางค่ะหลงทุกที่
GPS แปลว่า เออ
หลงเพราะอะไรของเยอะดูไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะ
เออ ใช่
จ้างได้นะคะวงเนี้ยขายแบบ number one
ขายของเก่ง
เอาล่ะก็ช่วงนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งคริสต์มาสเดือนแห่งความสุขและปีใหม่ เรามาสู่เพลงที่สามอุ๊
อ่า
เอ๊ะ มีอะไรเปล่าแค่นั้นแหละ
แอเฉย
เอ๊ะเฉยๆล่ะเรามาสู่เพลงที่3ก็ขอให้เพลงที่3เนี้ยเป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนในคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่อยากให้เป็นเพลงที่รู้สึกว่าให้ทุกคนทัชหัวใจมากๆนะคะ
ๆ ให้เพลงนี้คอยเหมือนคอยอยู่เคียงข้างทุกคนเป็น
ใช่ เหมือนคอยอย่างข้างทุกคนเพราะฉะนั้นไปพบกับเพลง
อยู่ตรงนั้นค่ะ
อยู่ตรงนั้นได้เลยค่ะ เชิญค่ะสุดสวย
ฉันเคยไม่มีใคร ห่วงใยเป็นไงไม่สำคัญ ทำอะไร ไม่สนใจ ใช้ชีวิตต่อไปเป็นตัวของฉัน มันบังเอิญ หรือตั้งใจ ที่เราพบกันในวันนั้นเธอและฉัน ก็เข้าใจ ว่ามันเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ฝัน เพราะเธอ เข้ามา ทำให้ชีวิตมีค่าและมีความหมาย อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแลมันเหมือนเดิม ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้ข้างใน ว่าจะไปข้างๆเธอ ไม่กลัว เรื่องใดๆข้างกันมีเธอก็พอใจ เรื่องร้ายสักแค่ไหน ไม่มีอะไรแยกทางของสองเรา เพราะเธอเข้ามา ทำให้ชีวิตมีค่าและมีความหมาย อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแลมันเหมือนเดิม ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้ข้างใน ว่ายังไงจะรักเธอ
คริสต์มาสนี้มีคนข้างกายหรือยังคะ
อยู่ข้างๆให้เอาอยู่ที่ห้าง
มีกันแค่นี้ มีข้างบนนี่ไง
โลกของเธอเปลี่ยนแปลงแต่โลกของฉันเปลี่ยนไป จากคนในวันนั้น สู่คนที่รักเธอในวันนี้ อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแลมันเหมือนเดิม ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้ข้างใน ว่ายังไง จะรักเธอ
คริสต์มาสนี้ถ้าไม่มีใครขอให้รู้ว่ามีพวกเรา GPS อยู่ข้างๆและอยู่ตรงนั้นเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ทั้งที่เวลาที่มีเรื่องดีๆ แล้วก็ผ่านเรื่องที่ต้องสู้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ เย้
ค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา GPS ก็ต้องขอขอบคุณทาง The Mall Life Store บางกะปิมากเลยนะคะ ที่ให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาขึ้นแสดงบนเวทีนี้และได้เจอกับทุกๆคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วพวกเรานะคะก็ happy มากๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราได้มาเดิน The Mall Life Store ตั้งแต่วันพรมแดงแล้ว
ใช่จริงๆเรามาก่อนหน้านั้นอีกด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ ซึ่งแบบตอนที่มาเราตื่นเต้นกันมากๆเพราะว่าบรรยากาศมัน
แต่พอรู้ว่านี่ตรงนี้จะได้แซงตรงนี้นะ
อ๋อ
ก็ดีใจมากขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุ่กคนที่ให้ได้โอกาสให้พวกเรามา
ใช ขึ้นแสดงตรงนี้ค่ะ
ใช่ พวกเรา
เป็นประสบการณ์ที่ดีกับของพวกเรามากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ก็ ใช่นะคะ
ค่ะก็เดี๋ยว
ยังไงดี
อ่า
ขอเชิญพี่ MC สุดสวย
ขอ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวง
ขึ้นมานะคะ
GPS อีกหนึ่งรอบค่ะ โอ้โห น่ารักกันมากๆเลย